สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ที่ท่านมาเป็น กำลังใจนะคะ มาเป็นกำลังใจมาช่วยผลักดันมาช่วย นำพาเรานะคะ เข้า ปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อให้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เพื่อให้เห็นประโยชน์ หรือว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตอะไรเงี้ย ท่านก็ ปลูกศรัทธาให้กับเรานะคะ วันนี้ก็พูดถึงนะคะ เป้าหมายเนาะ เป้าหมายของคนที่อยากไปพระนิพพานเนี่ย เบื้องต้นก็คือบรรลุธรรมขั้นแรกนะคะ บรรลุธรรมขั้นแรกคือพระโสดาบันนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ อย่างของพี่มิ้น พี่มิ้นก็เล่าบ่อยเนาะว่า แต่ก่อนก็ยังไม่ได้รู้เรื่องหรอกพระโสดาบันหรืออะไรนะคะ ไม่เคยมีความปรารถนา ที่จะเป็นพระโสดาบัน แล้วไปไปมาๆพอเสด็จพ่อองค์เพชรมาเออมาเห็นโทษมาให้เราเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ให้การรับรู้อะไรเราบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคอยากเป็นละอ่ะพออยากเป็นปุ๊บนะคะ ไม่อยากเป็นก็ผิดนะคะ พออยากเป็นปุ๊บเครียดเลยทีเนี้ยเครียดนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาหน้านิ้วคิ้วขมวดนะคะ ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย ด้วยความอยากอะไรต่างๆนานาด้วยความเครียดอ่ะอันนี้ตึงไปอีกนะ ตึงไปอีกหย่อนไปก็ไม่ได้ ตึงไปไปก็ไม่ได้อีกนะคะ ผิดอีกนะคะ ผิดอีกเออนะ เอาความต้องเอาความอยากออก ต้องเอาความอยากออก แล้วมันเอาความอยากออกกันได้ง่ายๆที่ไหนนะคะ โอ้ นะคะ มันก็แบบนะคะ มารุมมาตุ้มกันเลยล่ะทีเนี้ยนะคะ มารุมมาตุ้มกันเลยนะคะ ทีเนี้ยเนี่ยเอ่ออ่าเสด็จพ่อองค์เพชรก็บอกว่าอ่ะเอางี้นะคะ อ่ะเรารู้แล้วนะ เรารู้แล้วนะคะ เรามีเป้าหมายถูกแล้ว เข็มทิศเราเนี่ยมันมันมันถูกแล้วนะ เออ ความอยากอยากถูกแล้ว อยากในทางที่ถูกแล้ว พระโสดาบันนู่นเอาไว้นู่นเลยนะคะ เอาง่ายๆก่อน เอาจุลโสดาบันก่อนนะคะ จุลโสดาบัน พระโสดาบันน้อยๆนะคะ ถ้าฟังเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย พี่มิ้นถึงอยากให้ทุกคนไปปฏิบัติกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าเราเล่ากันเองนะคะ พี่มิ้นก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎก ไม่ใช่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นแค่ ยังไงอะคนปฏิบัติธรรมเหมือนกันอะเหมือนกับพวกเราอะนะคะ เราก็จำจำมาได้นิดๆหน่อยๆจำเพื่อเป็นประโยชน์ของเรานะคะ ไม่ได้ทรงจำมากเพียงพอที่จะถ่ายทอดออกไปแล้วมันถูกเป๊ะๆดังนั้นอะนะคะ ย้ำเสมอนะ อยากจะไปให้ไปฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ท่านเทศโดยละเอียดเนี่ยลองไปเสิร์ชดูก็ได้นะคะคำว่าจุลโสดาบันพระโสดาบันน้อยๆนะคะก็ถ้าอ้างอิงหน่อยนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะพูดถึงปัจจยปริคหญาณหรือวิปัสสนาญาณที่สองนะคะวิปัสสนาเอ่อวิปัสสนาญาณญาณที่สองนี้นะคะท่านเห็นอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของพี่มินนะท่านจะไม่ค่อยพูดลำดับญาณนะคะไม่ค่อยพูดลำดับญาณไม่ไม่จะไม่อยากจะบอกอะว่าไม่อยากจะเล่าให้ฟังอะว่าญาณนี้เห็นอย่างนี้อ่านามรูปปริเฉทญาณนะคะเห็นรูปเห็นนะเห็นรูปเห็นนามมันแยกกันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยท่านบอกว่าเล่าไป มันคิดตามได้นะคะแล้วเวลาที่เราไปนั่งสมาธิเนี่ยมันจะเกิดความอยากพออยากปุ๊บเฮ้ยมันต้องแยกอย่างนี้นี่หว่าแยกอย่างนี้ไอ้นี่มันแยกกันแยกกันอุ้ยมันกระเด็นออกไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเกิดความคิดปรุงแต่งนะคะทำให้เกิดญาณปลอมขึ้นมานะคะดังนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าเด็กอ่ะจิตเด็กๆอ่ะที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะไม่เคยฟังเทศลำดับญาณอ่ะนะคะไม่เคยอยากจะได้ญาณอ่ะอันเนี้ยปฏิบัติง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยท่านจึงจะสงวนบอกอาการเล่าโดยละเอียดเล่าสภาวะโดยละเอียดไว้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่พวกเรามากกว่าแต่มันขัดใจนะคะมันจะขัดใจพวกเรานะคะเพราะพวกเราอยากรู้อ่ะอยากอยากได้อ่ะนะคะอยากได้ญาณเออจะได้นึกออกไงท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องนึกนะคะณถึงตอนนั้นอ่ะมันเป็นปัจจตังมันรู้เองนะคะว่าเออ รูปนามมันแยกกันอย่างนี้รูปนามมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันอย่างนี้รูปนามรูปนามคือกายกับใจใจมันเป็นเหตุอ่ะใจเป็นเหตุรูปเป็นผล มันเป็นอย่างนี้มีใจสั่งก่อนพอใจสั่งก่อนปุ๊บมันจึงจะเกิดปฏิกิริยา กายมันทำตามที่ใจสั่งอ่ะมันใจมันไปทางสมองก่อนสมองสั่งมาอวัยวะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะคะมันจะเห็นชัดเจนในหนึ่งขณะจิตนะคะในหนึ่งขณะจิตอ่ะตรงเนี้ยพี่มิ้นพูดได้ประมาณนี้แหละอ่ะพูดได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าไอ้โดยละเอียดนะนะคะเราปฏิบัติธรรมไปแล้วเป็นยังไงอ่ะตรงเนี้ยนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าสภาวะธรรมเนี่ยมันไม่ควรเอามาพูดเอามาเล่าบอกกล่าวกัน แบบเนาะนะเราเราต้องไปพูดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะนะคะต้องไปพูดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แม้แต่พูดกับผู้ปฏิบัติด้วยกันท่านบอกยังบอกเลยว่าไม่ควรพูดมันทำให้พากันเกิดฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็เปรียบเทียบเฮ้ยทำไมแกไปขั้นนั้นแล้วเฮ้ยทำไมฉันยังอยู่อย่างนี้อยู่มันจะเกิดแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาหรือว่าทำไมของแกไม่เหมือนของฉันอะไรอย่างเงี้ย นะคะดังนั้นเอาไปพูดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเอาไปพูดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พอถ้าเกิดเป็นสภาวะธรรมละเอียดลึกซึ้งนะคะน่ะนะดังนั้นเนี่ยเอาจุลโสดาบันก่อนนะคะจุลโสดาบันปิดประตูอบายภูมิได้ในหนึ่งชาติมีข้อแม้นะคะถ้าญาณไม่เสื่อมนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าต้องปฏิบัติ ปฏิบัติไปตลอด นะคะแล้วญาณมันญาณมันบังคับได้ที่ไหนอะว่าญาณไม่เสื่อมนะคะมันเกิดขึ้นหนึ่งขณะแล้วมันก็ดับไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เหตุปัจจัยเดิมๆที่นำพาให้เกิดญาณนั้นบ่อยคือเอ่อบ่อยๆบ่อยๆนะคะมันเคยเกิดร่องแห่งญาณไว้แล้วอะไรเงี้ยนะคะถ้าเราใส่เหตุปัจจัยเดิมไปมันก็อาจจะมันก็จะกระตุ้นนะคะภาวะนั้นๆให้บังเกิดขึ้นเองอ่าให้บังเกิดขึ้นอีกนะมันอนัตตานะคะมันบังคับให้ได้ไม่ไม่ได้ว่าเราจะต้องปฏิบัติกี่วันต้องนั่งอย่างละสองเดินอย่างละสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเกิดอ่ะสมมุติว่าเราเคยดำเนินมาแบบนั้นเราจำได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเรานั่งหนึ่งชั่วโมงนี่หว่านะคะแล้วต่อด้วยการเดินจงกรม แล้วก็กำหนดอิริยาบถย่อยแบบละเอียดเลยอย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยญาณมันเกิดอะตอนนั้นญาณมันเกิดเนี่ยเอาไปจำอย่างนี้ปุ๊บนะคะลองมาทำแบบเดิมนะคะไอตอนนั้นอะที่ทำอะมันไม่ได้หวังญาณนะคะแต่ไอเวลาที่มาทำใหม่แล้วอยากได้ญาณเนี่ยให้มันมาเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันเลยไม่เกิด ดังนั้นต้องดูใจด้วยนะไอตัวใจเนี่ยสำคัญมากเลยใจที่แอบหวังใจที่แอบอยากได้ญาณเนี่ยนะคะตัวนี้แหละมันทำให้ญาณไม่เกิดนะคะญาณไม่เกิดนะคะแล้วก็การปฏิบัติต่อเนื่อง นะคะโดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สำคัญมากนะคะสำคัญมากนะคะจะได้ไม่ปฏิบัติผิดทางนะคะดังนั้นนะก็แนะนำนะคะพี่มิ้นก็แนะนำอีกแล้วกันนะคะพี่มิ้นไม่ได้แนะเออคือคือวัดที่ดีๆมีเยอะเนาะมีเยอะมากมายนะคะเอ่อแต่แต่พี่มิ้นแนะนำได้ก็ต่อเมื่ออะไรก็ก็คือแค่วัดที่เราไปปฏิบัติมาจริงๆอ่ะเออไปปฏิบัติมาจริงๆนะคะถ้าเกิดอยู่ใกล้ชลบุรีนะคะก็อ่าก็จะมีวัดพระทันตะอาสภารามนะคะวัดพระทันตะอาสภารามนี่เป็นเป็นวัดที่นำเข้าการสอนวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทยเลยนะคะสอนโดยพระสงฆ์พม่าเลยนะคะพ่อหลวงพ่อใหญ่นะคะหลวงพ่อพระทันตะอาสภารามนะคะพี่มิ้นจำอะไรนะจำสมญานามท่านไม่ได้นะคะแต่เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่ <laughs> ขอเข้ามานะคะแล้วก็เอ่อแล้วก็วัดวิปัสสนาติขาวนารามอันนั้นโคราชวังน้ำน้ำเขียวนะคะก็สถานที่ร่มเย็นมากๆนะคะอยู่ไกลวิเวกใครอยากไปปฏิบัติวิเวกแล้วก็ครูบาอาจารย์เก่งมากนะคะครูบาอาจารย์เก่งมากคือหลวงพ่อสว่างติขวีโรนะคะเทคนิคเก่งมาก นะคะเราปฏิบัติแบบละเอียดเลยนะคะ นะคะวัดพระทันตะก็จะสบายๆหน่อยนะคะแล้วก็มีที่ตานังเลนางเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะแต่แต่ว่าวัดวิปัสสนาติขาวนา นาราวรารามกับตานังเลนางปฏินิสโคเนี่ยจะเปิดเป็นคอร์สนะคะต้องเข้าไปดูนะคะกิจกรรมนะคะของอที่เฟซพระมหาทองมั่นสุทธจิตโตก็ไปไปกันได้เลยนะคะไปติดตามไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันจะเป๊ะกว่านะมันจะเป๊ะกว่าไอ้ที่เราพูดพูดกันอย่างนี้มันคือเหมือนกับพี่เล่าให้น้องฟังอะนะคะ สอนธรรมะไม่ได้แต่ว่าพอแบ่งปันได้เหมือนกันว่าปฏิบัติธรรมแล้วประมาณไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็พอพอพอพูดได้บ้างนะคะพอเชิญชวนกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าจะเรียนจริงๆอยากจะให้ไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากกว่านะคะมากกว่า นะคะก็เอาเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านสมความปรารถนานะคะ อยากจะเรียกมันว่าการบรรลุธรรมก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเน้นเรื่องของการบรรลุทุกข์มากกว่านะคะคืออยากไม่ทุกข์อะนะคะมันจะเรียกว่าภาวะนั้นมันเรียกว่าการบรรลุธรรมก็อ่ะอ่ะก็เอาอันนั้นนะคะปฏิบัติธรรมอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอย่าง อย่ามีอัตตาตัวตนเข้าไปในการปฏิบัติมากเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เราอิสระขึ้นเรื่อยๆนะคะอขอฝากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากร่วมบุญกับเสด็จพ่อเพชรนะคะร่วมบุญเนาะใครอยากร่วมบุญนะคะเออท่านมีธรรมทานดีๆท่านมาผูกศรัทธาเราดีจังเลยอะไรเงี้ยอยากร่วมบุญกลับกับท่านให้ท่านนั้นมี โอกาสได้สร้างทานบารมีในเมืองมนุษย์ในการสร้างในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองก็ท่านจะได้มีปัจจัยทรัพย์นะคะค่าครูก็จะกลายเป็นทรัพย์ของท่านนะคะท่านมีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ท่านก็ได้สร้างบารมีสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญกับมนุษย์เท่านั้นนะคะเวลาที่เทวดาทำบุญบุญสำเร็จเป็นอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้นกับเทวดาทันทีอ่ะใครอยากจะ ถวายโอกาสกลับกับท่านนะคะก็ร่วมบูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็เฟซของคุณเมย์เฟซมณีนฤมาศอิสเรนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ